สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง GoftGrab Channel นะฮะ ช่องที่จะพาท่าน ไปสู่ความสนุกในโลกของ เกมนะฮะ ที่ในชีวิตจริงเราอาจจะทำไม่ได้ <laughs> นะครับ หรือว่าอาจจะทำได้เป็นการฝึกนะฮะ บางทีหน่วยของทหารหรือว่าหน่วยของอะไรเขาก็มีการเอาเกมไปใช้เป็นการ simulation ในการฝึกนะฮะ ครับ ก็มาในวันนี้นะฮะ เราก็จะมาลุยกันในโหมดของซอมบี้ดีกว่า ไปเล่นในโหมดของซอมบี้ดีกว่า ไม่อยากพูดเยอะละ พูดมาหลายคลิปละ คลิปเนี้ยลุยเลยดีกว่า ไป มาแล้วครับ กำลังรอผู้เล่นนะฮะตอนนี้ โอ้โห คลิปก่อนหน้านี้สนุกมากเลย ด่านสุดท้ายอะ ครั้งสุดท้ายอะ เอ้ย ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย คือรอบสุดท้ายที่ผมเล่นอะ คือแบบ โอ้โห สะใจอะ อะไรอะ มันคืออะไร อย่างเงี้ยนะ มา เดี๋ยวครั้งนี้เรามาลองใหม่ รอบนี้ ตะกี้แบบทีมเวิร์กดีมากนะ โอ้ ใครใช้ระเบิดพิษนะ ซอมบี้มาอยู่ฝั่งนี้ฮะ ช่วยสกัดนะ สกัดฝั่งนี้กัน ผมกำลังเจอหนึ่งคนที่น่าจะโอเคนะ ไปฮะ 420 นะ ผมชอบเลขนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ 420 เป็นเลขที่ดีครับ เป็นเลขดีที่คนรู้กันนะฮะ 420 เอาปืนกลเลยรอบนี้ มา ยืนกลางเลย 420 ไป ไปครับ การนั่งจะทำให้การเล็งหรือการยิงดีขึ้นนะฮะ เดี๋ยวเขาขอ reload กระสุนก่อน reload กระสุนเสร็จปุ๊บนะฮะ คุณคุมฝั่งนู้นผมคุมฝั่งนี้นะฮะ คนละฝั่งนะฮะ เฟี้ยงระเบิด ระวังเพื่อน โทษทีฮะ ผมเฟี้ยงระเบิดไป ไม่เป็นไรฮะ ไม่ได้สร้างอะไรมากมายนะ อ๋อ ข้างหลังผมเป็น น่าจะเป็น sniper นะครับ ผมต้องมาช่วยด้านหลังดีกว่า เพราะ sniper ไปกับปืนกลจะดีนะครับ sniper ไปกับปืนกลจะดีนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมวิ่ง reload ขอ reload กระสุนก่อนนะ โอเค ผ่านนะครับ ผ่านไปชั้นที่2 ชั้นที่3แล้ว ผ่านชั้นที่2แล้ว ผ่าน RPG รอบนี้ ก็คือว่าผมมีทั้งปืนกลและ RPG นะ ทั้งของหนักของเบา หนักทั้งคู่ ไม่มีอะไรเบาเลย ใครบอกเบา ผมนั่งนี้ครับ คุณ 420 นะ คอยระวังให้ผมนะ มันต้องไปคู่นะครับ สำหรับ sniper กับปืนกลนะ มันจะช่วยกันครับ ระหว่างที่คนหนึ่งโหลดแล้วคนหนึ่งยิงนะ อีกคนหนึ่งจะคอย support ซึ่งกันและกันนะครับ ถ้าเป็นของในส่วนของพลปืนเล็กนี่มันอุ๊ยผมโดนอะไรเนี่ยผมโดนอะไรเนี่ย ผมโดนอะไรผมโดนอะไร โอ้โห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 กลัวที่ไหนอ่ะ แหมลูกเจ้าตากเนี่ยคนจันทร์ครับไม่กลัวครับไม่กลัวครับนี่ฮะ ไม่กลัวนะฮะ กลัวหรือเปล่าล่ะเป็นไงท่านี้สวยฮะ ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่สวยมากนะ <laughs> หรือถ้าเป็นหนังนะฮะเอาไปทำหนังเลยตะกี้โอ้ผ่านมาด่านที่4นะครับตอนนี้มาเก็บของฮะ นักวิ่งครับเอานักวิ่งดีกว่าวิ่งไวหน่อย เพราะว่าเราจะได้ทำภารกิจเร็วๆนะครับเราจะช่วยเขานะ ตอนนี้เราช่วยเขานะ คอย support ให้เขานะครับ ผมก็บางที ได้คุยกับบางคนนะเขาเป็นพวกแบบประมาณนะ motion sickness นะครับ ก็คือว่า เป็นเกี่ยวกับเวลาภาพเคลื่อนไหวอะไรหนักๆอย่างเงี้ยเขาจะทนไม่ค่อยไหวนะครับ มันจะแบบ นั่นนะมีอาการหน่อยนึงแต่ว่าสำหรับผมมันเป็นไงฮะแต่คนส่วนมากก็ผมก็คิดว่าก็ไม่น่าจะเป็นยังไง ก็น่าจะเป็นแค่คนส่วนน้อยนะครับที่เป็นก็ ผมก็จะพยายามเล่นให้ มันเกิด motion sickness ให้น้อยที่สุดนะครับข้างหลังนี่ไอตัวเหลืองๆนี่ <laughs> ผมวิ่งหนีกันดีกว่าผมรู้มันคืออะไรฮะเรียบร้อยฮะขนาดวิ่งหนีมาแล้วนะครับ ขนาดวิ่งหนีมาแล้วนะครับไม่รอนะเพราะควันพิษอะไรหรือพิษที่มันติดตัวเรามานะ มันจะทำให้เลือดลดลงไปเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนมาช่วยนะตอนนี้รอ420นะ420น่าจะเข้าใจผมอยู่ นะครับขอบคุณครับ420ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ไปฮะไปครับ ไปครับ เอานักวิ่งอีกทีฮะผมได้วิ่งไวขึ้นนะ เดี๋ยว reload กระสุนรอ reload reload สิ reload สิreload เรียบร้อยนะ ครับใส่ไปก่อนเลยดีกว่าก่อนจะเสียเวลานะแต่ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้น นี่ฮะฉากหลบออกมาจากการชุลมุนเมื่อกี้นะครับแล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะฮะ บอสนะครับด่านนี้ด่าน5ด่านบอสนะครับ ด่านบอสเราเล็งดีๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปช่วยคนนู้นนะครับ ตอนนี้ภารกิจผมคือไปช่วยคนนู้นนะฮะแต่ขอตอดมันทีนึงก็ไม่ได้นะ หรือเปล่าโอ้โหอยู่ข้างหลังเลย420ด้วยผู้มีพระคุณครับผม แต่ตอนนี้โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังฮะ ไม่รอดเหมือนกันนะ ไม่รอดนะขออภัยนะขออภัยพ่ายแพ้ไปในด่านที่5นะ ชั้นที่5ชั้นที่5เอาใหม่ดีกว่าเอาใหม่ดีกว่า เดี๋ยวนั่น มันจะซื้อคีย์การ์ดต้องใช้เหรียญทองมันเป็นไงฮะมันพอมีอยู่ฮะจากภารกิจที่ทำได้มานะฮะก็ไปต่อเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะค้างคาใจผมเหมือนกันเนี่ย ตอนนี้ โอ้โหตอนนี้ก็เจอกับ ลิทเลยเนี่ยลิทคิกซีดีกับเพเยอร์1765นะ โอเค ไปเราไปเรียน ฮะ ไม่รู้ว่าทีมนี้เขาเป็นยังไงแต่4-2-0 เมื่อกี้ผมประทับใจมากนะ ผมอยากเจออีกทีเหมือนกันเดี๋ยวผมลองหาวิธีเพื่อทำให้เพื่อนเพื่อนเขาดีกว่านะ4-2-0 นะผมเข้าใจความหมายนะเข้าใจคำว่า4-2-0 คืออะไรนะ เพื่อนๆหลายคนคงจะเข้าใจเหมือนกันกับผมหรือเปล่า นะฮะ น่าจะความหมายไปทางความเดียวนะ ตอนนี้ก็หลอกล่อผู้ต่อสู้ฮะหลอกล่อเขาขึ้นมานะตอนนี้ผม ฮะ สู้ไปหนีไปสู้ไปหนีไปนะฮะ ต้องแบบว่า ถอยด้วยสู้ด้วยนะไปสู้อย่างเดียวไม่ได้นะเดินหน้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับทุกอย่างนะในชีวิตจริง บางทีเราก็ต้องถอยมาอีกหนึ่งก้าวนะเราจะได้เห็นมุมมองที่ชัดขึ้นนะครับ ครับต่างคนต่างประจำจุดนะฮะตอนนี้เก็บของของตัวเองนะฮะปืนลูกซองครับผมเอาปืนลูกซอง นะฮะผมเอาปืนลูกซอง reload กระสุนเตรียมพร้อมไว้นะฮะซึ่งบางทีไม่ได้ใช้หรอกอย่างที่ หลายๆคน <laughs> ได้เห็นนะฮะคือผมก็จะแบบไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะ เพราะผมมือใหม่ครับ สู้เขาไม่ค่อยได้แล้วพวกเขารุ่นใหญ่แล้ว นะ หลอกล่อนะ มาครับ เดี๋ยว reload กันดีกว่า ใช้ปืนพกนะฮะ ใช้ปืนพกนะฮะ ปืนพกต่อไปก่อนนะระเบิดครับ ระเบิดเสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นลูกซองนะเก็บครับเก็บเพื่อความเท่ของการเล่นมุมภาพนะนี่เหมือนหนังเลย เหมือนหนังเลยนะ reload รอ ผ่านด่านนะผ่านด่าน สองชั้นเหมือนมีเพื่อนตายไปคนนึงนะครับ เพราะว่าของมันหายไปอย่างนึงระเบิดมือหรือ RPG ผมว่าระเบิดมือดีกว่าฮะส้มเกี้ยงเอ้ยไม่ใช่ส้มเกี้ยงขออภัยฮะ น้อยหน่าน้อยหน่า เอามันเลยน้อยหน่าแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืนเป็น ปืนพกก่อนนะฮะ แล้วผมมีน้อยหน่าตอนนี้ผมมีอยู่3ลูกนะเพื่อนคนนี้พยายามจะทำอะไร <laughs> ไม่เข้าใจฮะ ไปครับโหลดไปเรื่อยๆฮะน้อยหน่า ครับ ไปเรื่อยๆฮะตอนนี้ เปลี่ยนปืนด้วยครับ เปลี่ยนปืนหรือยังฮะยังไม่เปลี่ยนฮะนี่ฮะเปลี่ยนแล้วฮะเปลี่ยนแล้วฮะเปลี่ยนแล้ว ช่วยเขาสิครับยิงช่วยเขาสิครับสกัดสิครับสกัดสิครับรออะไรฮะ มาครับมาเยอะๆผมชอบถ้าเป็นลูกซองนี่ผมชอบแบบหมู่นะฮะ มาเลยเดี๋ยวผมถือปืนพก นี่ยิงรอครับรอครับรออะไรอ่ะ โอ้โหเกือบไปนะครับเกือบไปงั้นนะตอนนี้ ผมเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเพื่อความนั่นฮะเคมอนี่เอาก่อนเลยครับอย่างแรก วางก่อนเลยครับ ยังไงก็ต้องเอาเคมอครับ เพราะมันเป็นอะไรที่ ดักได้ดีครับ ระวังไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ ดักไปเรื่อยๆฮะดักไปเรื่อยๆ ผมดักไปของผมเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ ผมวางตำแหน่งที่ว่าตำแหน่งที่เราน่าจะนั่นนะฮะ ระเบิดไปแล้วฮะลูกหนึ่ง เปลี่ยนปืนดีกว่าฮะได้เก็บไปเยอะหน่อยฮะ ฮะช่วยครับ เฮ้ยผม reload อยู่ฮะผม reload อยู่ฮะช่วยผมหน่อย นะฮะนี่เอาสิ ผมใกล้ตายแล้วตอนนี้ผมต้องหาทางหนีครับ ผมเปลี่ยนปืนเพื่อความวิ่งไวฮะ หนีกันดีกว่าครับ ผมหนีกันดีกว่าแล้วก็ มาแบบนี้ครับ มาแบบนี้ฮะโอ้โหเจอไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ไม่ไหวจะเคลียร์ครับเนี่ยไอ้ตัวเหลืองเนี่ยเดี๋ยวเอาอีกแล้วเดี๋ยวตายอีกแล้วเพราะเลือดผมจะลดลงเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแล้วผมก็ตายฮะ ขนาดว่า จะนั่นแล้วนะแต่ว่ามันต้องผ่านบอสด่านนี้ครับยังไงก็ตันที่ด่าน5โหด่าน5นี่เด็ดจริง เอาใหม่ เอาอีกรอบนี้ ทำไม่ผ่านด่าน5อีกไม่เล่นแล้วสำหรับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปเล่นต่อ วันอื่น มา ลุยกลัวอะไรด่าน5ถึงไหมถึงไม่ถึงไม่รู้อะแต่ไป ต่อดีกว่า โอเคเริ่มครับเริ่ม ก็ตำแหน่งเดิมอะตำแหน่ง แถวๆนี้เนี่ย มันอยู่ไหนอ่ะอยู่แถวๆนี้ ดูซ้ายขวาได้นะเราสังเกตอย่างหนึ่งถ้าเราใช้มุมซ้ายนะซ้ายบน กับขวาบนเนี่ยมันไกลขึ้นเนี่ยนะ เราเอาไว้เล็งก่อน แต่กี้ผมอาจจะพลาดไปหน่อยหนึ่งรีบไปหน่อยนึง ไม่ได้ร้อยมาเป็นกลุ่ม ให้มาเป็นกลุ่มเนี่ยจัดการนะระเบิดเฟี้ยงมาทีเดียว หรือว่าถ้ามีปืนดีๆเนี่ย หลอกให้มันเข้ามาครับ คือบีบให้เข้ามาทางเดียวนะ แล้วเราจะได้เปรียบฮะอย่างเงี้ยเข้ามาทางเดียวนะเห็นไหมเราจะได้เปรียบหน่อยบีบให้เข้ามาทางเดียวยังไงยังไงก็มาแค่ด้านหน้าด้านเดียวฮะ เราระวังแค่ด้านหน้าด้านเดียวซ้ายขวาโอเค อุ้ยตะกี้ผมเอาหน้ากากกันแพ็กกันแก๊สนะ เผื่อไว้เฉยว่าเอาไว้ใช้ด่าน5เพราะว่า อยากไปชิดด่าน5ไงอยู่ด่าน2มองไปด่าน5แล้ว เป็นไงเราต้องมองไกล ลุยต่อ โอ้นะเขาลงไปลุยแล้วครับ โอ้นะเขาลงไปลุยแล้วเราไปหาไปช่วยด่านนี้ไอคนนี้คนนี้น่าจะ sniper หรือว่าหรืออะไร เป็นยิงช้าเหมือนกันแต่ว่า เราก็ต้องช่วยเขานะครับ เนี่ยเฟียงเบิดไปนะ คอยสกัดนะครับคอยช่วยเพื่อนนะ ลูกซองครับลูกซองเพื่อนเป็นลูกซองครับ ลูกซองก็น่าจะคู่ครับเนี่ยปืนของผมเนี่ยน่าจะโอเคหน่อย แต่ผมช่วยคนนี้แล้วไปดูอีกคนนึงโอ้ยอีกคนนึงเป็นไงอ่ะ อีกคนนึงต้องการความช่วยเหลือครับเดี๋ยวผมไปช่วย ไม่แย่งครับผมเอาของ ระเบิดมือครับ ในเมื่อเขาลุกไม่ไหวผมก็จะกดเอาอีกอันนะครับ มาไหม มาครับกดไปครับแหมเกือบโดนเกือบโดนแล้วยี่น่ะ แหมฟอร์มเราไว้นี่ไว้เฉยๆเรารอไหนเฉย <laughs> ไม่ใช่เราเกือบโดนหลอย <laughs> แต่เขาได้ยินผมนี่เขาถ้าจะบ่นนี่หมายว่าโอ้โหเวนเอ้ย เนี่ยนะ ไปช่วยครับตอนนี้ช่วยกัน นี่ช่วยกันฮะ ผม reload นะ reload เฟียงระเบิดนะ วงในผมไม่สู้ครับผมไม่ชอบ โอ้โดนอีกแล้ว เยอะเกินครับวิ่งเข้ามาในฝูงชนบางทีหลบขวาโดนซ้ายหลบซ้ายโดนฝานะ เรียบร้อยนะ2เลยฮะตอนนี้ระเบิดฟันบางทีมันก็จะช่วยเราแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เราเสียเปรียบนะเพราะบางทีเพื่อนเข้ามาไม่รู้ตัวนะ ว่าจะถึงด่าน5ไม่ถึงก็ทิ้ง โอ้ด่าน3อีกแล้ว เก็บของกันเลยเพื่อนเพื่อนเก็บของกันเลยก่อนมาช่วยเรา เราหันหน้ารอฝั่งนู้นก่อนเลย ไปเก็บของกันเลยไปเก็บของกันเลยเดี๋ยวเราช่วยเอง โอเค โอเคนะโอเคป่ะเพื่อน ไป เฮ้ยเพื่อน โอเคโอ้ตอนนี้เพื่อนวางเคมอฟ มีคนเขานั่นนะเดี๋ยวผมว่าตัวเนี่ย ต้องคอยสับไปช่วยกันครับสับไปช่วยทิ้งซ้ายทิ้งขวาทิ้งซ้ายทิ้งขวาทีครับ เพราะว่าโอ้โหวิ่งไวตัวนี้วิ่งไวหายเลยมาทางผมแล้วเนี่ย มาทางผมแล้วเนี่ย ระเบิดไปก่อนครับ หลบไหวเวลาไม่ไหวเหมือนกันครับไม่ไหวเหมือนกันครับ ต้องขอความช่วยเหลือครับเดี๋ยวเพื่อนจะมาช่วยครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับโอ้โห แหมเราก็ต้องคอยดูฮะตอนนี้เพื่อนก็วางเคมออะไรโดดหลบมาช่วยกันไม่ต้องมาช่วยผมยิงไปก่อน ล่อมันก่อนเดี๋ยวผมล่อให้ โอ้เรียบร้อย2คนนะตอนนี้ เหลือเพื่อนที่ใช้ลูกซองคนเดียวนะครับ ลูกซองเนี่ยผมเสียวไอ้ฟันเหลืองๆเนี่ยฟันเหลืองๆเนี่ยมันจะติดทำให้เราติดพิษไปต่ออีกรอบนะ อย่าวิ่งเข้าไปในฟันสีเหลืองเพื่อน เพื่อนเก็บของเลย ถึงด่าน5นะครับตอนนี้ถึงด่าน5อย่างที่คุยกันไว้นะครับว่าต้องการที่ด่าน5นะ โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวผมรีโหลดกระสุนรอ รอบหน้าผมต้องชวนเขาเป็นเพื่อนแล้วแหละงั้นไม่ได้อะ ไม่ได้ครับหลบก่อน ระเบิดครับระเบิดเห็นนะ บอสครับบอส ผมเจอบอสแล้วบอสยิงอยู่ครับบอสยิงอยู่บอสยิงอยู่ บอสยิงอยู่ครับ รอบอสยิงจบครับบอสยิงจบปุ๊บเป็นของเราครับ เป็นของเราครับอยู่ที่ว่าบอสจะตายเมื่อไหร่นะครับ แต่ผมกลัวผมจะตายก่อนนะเพราะข้างหลังเข้ามาครับไอ้พวกซอมบี้ที่มัน ติดอาวุธนะฮะ มันจะลั่นไปเรื่อยนะมันจะลั่นไปเรื่อยนะครับผมต้องแอบฮะโอ้โหตอนนี้บอสกระหน่ำยิง กระหน่ำยิงนะครับบอสกระหน่ำยิง ผมโดนหลอยข้างหลังครับพลาดไปครับพี่น้อง ผมโดนไปทิ้งแต่คนนี้เขากำลังวิ่งมาช่วยผมนะครับนำบีมนะนำเบม อะไรนำเบมอะไรสักอย่างนะขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่ผมเฟี้ยงเบิร์ดก่อน ไหนๆก็น่าละนะ โดนอีกแล้ว โอ้ทำไมตัวผมมันบางจังเลยโดนทีสองทีตายกันน่ะต้องให้เขามาช่วยผมว่าแอบไปข้างหลังมาข้างหลังอุ้ยเขาจะรอดระเบิดไหมรอดอยู่ฮะแต่ต้องผ่านซอมบี้ตัวนี้มานะ ต้องผ่านซอมบี้ตัวนี้มานะครับ ให้หัวใจเขาทิ้งแล้วกดไลค์เขาทีนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเราเคยร่วมทีมด้วยกันนะ แต่ตะกี้ผมล่นไปหน่อยนะครับโทษทีโทษที ที่ผมล่นไปหน่อยนะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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  ก่อนเดี๋ยว รอหมดก่อน รอหมดก่อนเพื่อนโอเคไปผมช่วย ไปครับ ไปครับ โอ้โหระทึกมากฮะเหมือนหนัง เหมือนเราดูหนังซอมบี้หนังอะไรเลยเนี่ยแบบ โอ้โหถ้ามันมีในชีวิตจริงนี่คงหรือเป็นอุ้ยผ่านเฉยครับ ผ่านเฉยฮะเก็บของครับอ๋อเพื่อนตายครับหนักแม่นปืนไม่รู้ฮะเดี๋ยวไปหาเพื่อนกัน อ๋อ มันน่าจะยิงไวขึ้นนะจาก skill ที่ผมได้มาวิผ่านถึงด่าน6เฉย วิ อุ้ยไม่เคยจริงเนี่ย <laughs> ไม่เคยจริงเลยเพื่อนๆเห็นอยู่นะฮะว่าผ่านมานี่ผมได้ อยู่แค่ด่าน5นะอันนี้ฆ่าบอสได้อะไรได้จากการร่วมมือเขา2คนนะครับ <laughs> โอ้โหผมนี่ นะฮะต้องคอย support ให้นะครับต้องมาช่วยนะครับงั้นไม่ได้นะ งั้นไม่ได้นะครับต้องคอย support ให้ต้องคอยช่วยนะครับ ต้องวิ่งหนีครับ ต้องวิ่งหนีครับชั่วโมงนี้ ต้องวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งมาเจอฮะไม่ไหวงั้นนะ ไม่ไหวฮะ โอ้โห ด่านนี้ถ้าจะไม่ไหวจริงฮะถ้าจะไม่รอดจริง เพราะโดนมาหนัก ไม่ไหวจริงฮะ ขอโทษทีนะแต่ไงเราผ่านกิจกรรมเราผ่านไม่ใช่กิจกรรมไออย่างที่เราแบบคาดหวังกันไว้แล้วแม่ ผ่านด่าน5มาถึงด่าน6โอ้โห แอดเพื่อนกันเลยครับอย่างแรก นะครับขอเป็นเพื่อนกันเลยทีมนี้ทีมแบบเด็ดจริง นะอยากจะกราบงามมาทีนะแบบคนไทยก็บอกว่าสวัสดีครับผมอยากเป็นเพื่อนคุณนะครับอย่างนี้นะ กดไปหลายๆทีย้ำไปหน่อย ก็ไงก็ ในส่วนของคลิปนี้ก็นะ ขอตัวไปเท่านี้ก่อนดีกว่า เพราะว่า นะ ยังไงมันก็ได้ ตามที่เราต้องการแล้วแม่ งั้นเดี๋ยว เจอกันต่อคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้ามันอยู่นี้แน่นอน เดี๋ยวเจอครับ คลิปหน้าแน่นอน ไป สวัสดีครับ